เอาซะหน่อย
ต้องชดเชยไป
<laughs> คุณต้องชดเชยไปใช่ไหม
ไม่ได้กลัวลืมอะไรนะกลัวลืมอันนี้ แถมแล้วนะ ชดเชย
ชดเชยค่าเสียหาย
ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะมีความรู้สึกว่าน่าจะใช่เพราะวันนั้นที่หนึ่งยังบอกฉันลืมแน่ๆ ใช่ แซลมอนด้วยนะคะ
เยอะไปไหมเนี่ย
เยอะมาก
ขอบคุณครับ
เผ็ดน้อยเหมือนเดิมผลไม้รวมเปล่า ใช่ไหม เผ็ดน้อยผลไม้รวม
อ่า
เดี๋ยวจะทำเมนูนี้ต่อ
ค่ะ อืมฝันที่เป็นจริง
ฝันที่เป็นจริง
รอมาหลายเดือนแล้ว
ต้องมาหลายเดือนแล้ว
พนักงานรับ
เดี๋ยวได้ดูตัวเองให้หน้าจอ
ไม่ไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจะโชว์ของที่ฉันซื้อไง
ขอเป็นยืมตัวเป็นเออรับต่อรับจ็อบ
อ๋อครับ
เจ๊หนึ่งอย่าเพิ่งปิด
รับจ็อบ
แล้วเจ๊หนึ่งเพิ่งปิดนะครับขอเปิดหน่อย
ฝา จะถ่ายหน่อยโชว์ของ โชว์ของค่ะฝันที่เป็นจริงได้กินแล้วนะคะเจ๊หนึ่งขา
ครับขอบคุณครับ
อื ม
มาจากราชบุรีนะครับ
มาจากราชบุรีค่ะ ดูมาหลายเดือนแล้วค่ะ
ดูหลายเดือน <laughs> ฝาฝา
สี่ไข่ค่ะ
เมนูยำ ยำห้าไข่
สี่สี่
ห้า
ไม่ทราบเหมือนกัน
สี่ไข่
สี่ไข่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าห้าไข่จะมีไข่แดงอันนี้ไม่มีไข่แดงหมึกไข่ไข่ปลาไข่
สี่ไข่ ถามว่า ถามเท่าไหร่บอกไม่รู้
ไข่
สามร้อยห้าสิบค่ะ
ไข่ไอเนี่ย ไข่อะไรนะปลา ไข่ปลาหมึก มีไข่ปลาริวกิวไข่ปลาหมึกไข่แมงดาแมงดาแล้วก็ไข่ปู
ต้องเรียกว่าเมนู จ้าลูก
จ้ะ
เนี่ยไง
โอเค สวัสดีค่ะ
ก็ไม่อยากได้อย่างพี่มั้งละ
แต่ไอ้นี่ไข่ปูมีน้อยเนี่ยมีตัวเดียว
น้องเขาน่ารักน้องเขาให้แซงคิวเพราะพี่มีสองคิวพี่ต้องไปถึงสุราษฎร์ไงพี่จะไปสุราษฎร์เนี่ย เดี๋ยวก็ขึ้นขับไปกินกันไปแม่ลูก อร่อยมากค่ะ อือหือ
อันนี้ไม่ใช่หน้าม้านะ
อันนี้หน้ามาเปล่า
ไม่ได้นาม้าค่ะดูทุกวันค่ะตามจริงเรื่องจริงค่ะ ไม่ใช่หน้าม้าเลย
ดูดูจะปีก ยูทูบ ได้ มันหลอกหนู
<laughs>
เออไปดูสติ
ไม่ได้
ยูทูบ
เพราะมีแต่หาง
เปิด ยูทูบ มาก็จะหนึ่งขึ้นมาก่อนละ
อันนี้รีวิวลูกค้ากินรีวิว
อืมมาจากราชบุรีมาจากไหนนะ อืมเรามาจากราชบุรี
นี่มาจากระนอง
ขอบคุณค่ะ
ครึ่งชั่วโมง อืม
คุณแม่
จ้าลูก
ของพี่เขาประมาณครึ่งชั่วโมงไหม
รสพอดีเลยค่ะปลาร้าหอมมากค่ะ ไข่นุ่ม
ครับ
อืม
นี่ไง
เนี่ยเผ็ดน้อยสมใจเลยเจ๊หนึ่ง บางร้านบอกเผ็ดน้อยนะโอ้โห
ก็ยังเผ็ดอยู่ดีใช่ไหม
ถูกต้อง
เผ็ดกินไม่ได้กิน
นี่เผ็ดน้อยถูกต้องเลย
นะอันนี้อันนี้บินแรกเนาะนกของคุณพี่นก
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้ครึ่งชั่วโมงของอันนี้ของใครเอ่ย
ของพี่คนนี้
เดี๋ยวไปนั่งกินตรงนู้น
ไม่ได้ดูแค่ช่องเจ๊หนึ่งนะ ดูทั้งมัมมอยดูทั้งชีเน่ ดูทั้งใคร ยูทูบตามดูหมด ตามดู channel
ชีวิตว่างๆของคุณครูเนาะอะไรมากมายใช่ไหมไม่ได้สอนใครแล้ว
อืม
สอน เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเอาไหมเจ๊หนึ่งชิมเอาเชฟโป้ฝอยมาสักถุงเลย
อ๋อ
ของแม่ก็ได้
นี่เลย
รู้จักของแม่คุณ
อันนี้ปูม้าค่ะ
น้องสวยก็ได้อืม
นี่ถ้าใส่รวมกันได้นะจะให้ใส่ไปรวมในเมนูนั้นเลยนะ
ไม่ได้ไม่ได้
คนกินไม่ชอบจ้าอันนี้ปูม้า อันนี้เดี๋ยวให้ฝาไปด้วยนะคะ
ทำโรงงานเชโปด้วย
อุ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> ของฝาก
ผัดไข่นะ
ไหนหนึ่งไหน
จ้า
ใส่หอม
ยกที่ไหน
ฮะนี่เลยค่ะ
ใส่หอมใส่เชโปใส่ไข่ไม่ต้องล้างไม่ต้องปรุงรส
ไม่มีลิขสิทธิ์แต่ไม่ได้โฆษณาอะไรให้ใคร
ขอบคุณครับ
ไม่ต้องล้างไม่ต้องปรุงรสผัดไข่ได้เลยใส่หอมแดงแล้วใส่เชโป๊แล้วก็ใส่ไข่ไม่ต้องปรุงเลยอร่อย
นี่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าขอบคุณค่ะ
ไม่เอาของหนูเขียนมา
อืมเดี๋ยวหนูเขียนได้เลยหนูเขียน
ของน้องไง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวเองบ๊ายบาย
<laughs> ไปแล้ว
เขาไม่ได้เขียนปลาร้ามานะลูกเนาะ
เขาไม่ได้เขียนค่ะแม่
แม่ก็แยก เดี๋ยวแซลมอนโรยข้างหน้าแล้วกันเพราะว่าจะได้ไม่โดนน้ำยำ เก็บไฟ
วันนี้ตั้งร้านก็ยังไม่ทันได้ปิดฝาเลยนะ
มันต้องเช็ดไงเราไม่ได้
เหน็บยากหน่อยหนีบยาก
อืมหยิบยาก
ถูข้างหน้าเลย อันนั้น อ๋อใส่กุ้งสุกแอบเดี๋ยวไม่ต้อง
อ๋อหนูต้องเขียนไหมกุ้งสุกก่อนที่เพิ่มไหมชุดใหญ่
ไม่ เขียนไปได้อย่าไม่ลืมอย่าลืมเหมือนไข่แดง อย่าลืมเหมือนไข่แดง
เขียนไหนดีวะนี่นะ
หอยแครงหมึกไข่
คุณแม่อ่านได้นะ
ลูกค้าไม่สั่งปลาร้าก็ไม่ใส่
ประกบไปปะวะ ไม่จะติดข้างหน้า
นี่เลยค่ะ ไข่บัวข้าวโพดผลไม้รวม
มาแล้วค่ะ
อืม ที่สั่งไว้ใช่ไหมครับ
สี่โมงเหรอคะ
สี่โมงครึ่ง
อ่าเที่ยงครึ่ง
เจ๊บอกสี่โมงครึ่ง
กำลังทำให้อยู่นี่ไง
โอเค
แหมจะบุกถึงบ้านเลยเหรอ
ใช่เมื่อวานเจ๊เมื่อวานเจ๊ใจบุกถึงบ้านแล้ว
ฉันก็ว่าใคร เจ๊หิวเจ๊ของเจ๊อันไหนเนี่ย
ของเจ๊อันใหญ่
นั่นนะสิแล้วทำไมไม่บอกปลาร้ามาเจ๊ก็ไม่ใส่ให้
อ้าวหนูไม่ได้เขียนเหรอ
ใช่
เอาใหม่นะใส่ไปใหม่
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้
มันต้องมันปรุงไปแล้ว
ก็ใส่ปลาร้าไปหน่อยนึง
ไม่ได้รสชาติมันเสีย
ถ้าใส่ปลาร้าไปเค็มเลยนะ
บอกเจ๊กินอย่างนี้ไปก่อนแต่ว่า
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวจัดเผ็ดให้เหมือนเดิมเพราะรู้ว่าแกกินเผ็ดทีหลังนะอย่าพิมพ์ของเขาขาดแม้แต่นิดเดียวนะ
ก็น่ะ
เธอผิดเองอย่ามาโทษเจ๊นะ
ใช่เปล่าลองไปดูสิ เจ๊หนึ่งหรือเปล่า
มีคนคัดออเดอร์ให้เสร็จสับไม่มีปลาร้า
อ่า
จริงเหรอ
จริง
จริงเหรอ เดี๋ยวหนูไปดูอีกทีนะ
ดูดิ ที่หนึ่งมีคนคัดมาให้เพียงแต่ว่าเมนูที่สองไม่เอาหอมแดงอ่ะถูกป่ะหรอวงเล็บเมนูแรกเหมือนเดิม
อะไรล่ะ
อันที่สองใส่หอมแดงได้
ใช่ไหม เธอผิดเธอไปรับผิดชอบเอา ช่วยไม่ได้
แต่เหมือนรู้สึกเหมือนชะตาจะขาดไงไม่รู้อะ
นั่นแหละแต่ว่าเผ็ดแซ่บเหมือนเดิมแหละพี่หนึ่งเพิ่มพอรู้ว่าที่หลังพิมพ์มาของเจ๊กองบินนะฉันจะได้รู้เรื่อง กุ้งสดไหลบัวองุ่น
เมนูต่อไปนะครับ
ข้าวโพด
ดีวันนี้ฝนยังหยุดให้นะ แม่ค้าก็จะไม่ออกมาแล้ววันเนี้ย
ขอให้พรุ่งนี้มันเป็นแบบนี้แหละตกๆแล้วก็หยุดซะ
เมื่อวานนะคือแบบตั้งใจกันมากเลยเพราะเมื่อวานเจ๊เขาอยู่เวรไง
อืม ไม่เพิ่งเมื่อวานอ่ะ
จะบุกถึงบ้านอยู่แล้วเมื่อวานถ้าบอกว่าของพอนะถึงบ้านแน่นอน
ของไม่พอ ของไม่พอสุดติ่งเลย
ดูก่อนครับ
โอ้ถ้าพอนะจะไม่นี่เลย เดี๋ยวต้องสลับเมนูเลยเพราะความคิดตัวเอง
หนึ่งบางแสงหน่อยก็ได้นะ
สามอย่างอะจ้ะพี่โคตรเลยว่า
สามร้อยห้าสิบกับร้อยสามสิบคิดตังเลย
ผู้ว่าขอแฟลชที่รถที่กล่องหน่อย บางแสงให้หน่อย
ทอนยี่สิบ
บุกรับตังค์แล้วลูกตอนยี่สิบลูก
กลัวลืมใช่ไหม <laughs> เจ๊หนึ่งอย่าลืมแถมนะเจ๊หนึ่งบอกอ่ะ
แม่ไข่แดงเขาเราไม่คิดอยู่แล้ว
<laughs>
มันก็ลืมไข่ มันทำแบบเป็นไข่แดงเค็มแน่ ไม่ลืม
ได้ค่ะ
ลูกเพราะอะไรบัวอย่างเดียว
เออใส่บัวอย่างเดียวโอเคได้ลูก
เขาไม่กินข้าวโพดเท่าไหร่
เออ ถึงว่าไม่ค่อยเป็น
นี่อย่างชุดใหญ่ก่อน
น้องฟุก ฟุกเอาฝาฝาเช็ดให้แม่หน่อยดิลูกขึ้นมาปิดให้แม่หน่อย
เช็ดได้ไหมระวังนะระวังตกแตกนะ
ฝาไอ้กล่องฟ้าต้องเอาลังออกพ่อเอาลัง
แป๊บหนึ่งก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวก็ทำเอง
ไม่ปลาหมึกจะเสียมันชอบไปอยู่มันเป็นปลาหมึก ไข่ปูไข่ปลา
เออหนูไล่สิลูก
ไข่ปูหมึกไข่กุ้งสุก ปูม้าสดนะ
จ้ะ
กินพอบัวครั้ง
เนื้อมันสุก ไข่อะไร
เนี่ยค่ะ
ไม่ไข่นี้ค่ะ เนื้อมันไม่สดอ๋อมันเป็นเนื้อสด
หนูก็ว่า
เนื้อมันล่ม แต่ดายเนาะ
เนื้อร่มเราไม่เอามาให้ลูกค้าใช่ไหม
เนื้อมันไม่มีไงกินไปมันก็จะเหลว
เสียชื่อเจ๊หนึ่งหมด
ๆ
<laughs> ทิ้งดีกว่าใช่ไหม
ใส่ไปมันก็กินได้มันไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะแต่มันไม่มีเนื้ออ๋อ
ลูกค้าบอกเสียดาย แต่มัน มันมีเนื้อน้อย
เนื้อมันเนื้อมันจะเหลวๆอ่ะมันไม่อร่อยมันไม่เด้งๆเหมือนปูสดนะ
ใช่ แต่ลูกค้าบอกใส่ไปเถอะไม่เป็นไรหรอกลูกค้าในใจลูกค้านะ
ถ้าเนื้อสดมัน เนื้อสดก็อย่างนี้แหละมันจะเป็นอย่างนี้กินได้ แล้วก็
หมูยอ
หมูยอไม่มีหอยไม่มีไม่มีหอยแครงเนาะ
หมูยอแล้วก็แซลมอน
ไม่มี
มีอะไรนะ
หอยแครง
อ๋อหอยแครงเราไม่กิน
ลูกชิ้นโตได้เลยนะเนี่ย อันนี้เดี๋ยวพี่หนึ่งจะโรยด้านบนดีกว่า
ได้
เนาะเขาก็อาจจะไปถึงร้านไอ้ปาลี
ใช่ใช่ใช่
ก็
เผ็ดกลาง ไม่เผ็ด
มันสามช้อนแต่น้ำยำมันก็เท่าตัวนะเพราะมันเหมือนสามชุดแหละ
จ้ะ เข้าใจแม่
หมูยอแซลมอนไข่ปูไข่ปลาหมึกไข่กุ้งสุก
คือกินอย่างนี้ทุกอาทิตย์อะ
กินจนแบบนี้เลยเลยใช่ไหม
ปลา
ใช่ค่ะ
ฟิลฟิลฟิล รับบิลหน่อยครับ
มีพนักงานให้เสร็จ พนักงานน่ารัก อันนี้เราราดไปได้ปกติเหมือนเดิมนะ
กี่กี่คิวอะคุณน้อย
สิบคิวค่ะ
สิบเหรอฮะ
จ้า
เอานี้เดี๋ยวเอา เอานี้ หมูยอ
ให้พี่จดเลย
เออพี่ตดเอง
อ่าจดเลยค่ะคุณพี่จดเลยนะอยากใส่เลยคุณพี่จดเพราะว่าน้องจะได้เขียนถูกตามที่คุณลูกค้าได้เลยเดี๋ยวน้องเขียนผิดพลาด ข้าวโพดแล้วอะไรอีกนะไหลบัวมะม่วงเหมือนเดิม
ม่วงไหลบัว
แซลมอนค่ะ อะไร นี่ไง
กรอบมาก
ฟังเสียงเอาใช่ไหม
ฟังเสียงดูเอาแล้วกัน
พี่ไม่กินพี่ไม่กินกุ้งนะพี่ก็เอาอย่างอื่นหมด พี่เขียนอะไรถ้าเกิดไม่เอาปลาร้าไม่เขียนว่า
ก็ไม่ต้องเขียนนะคะ
ไม่ต้องเขียนนะ
ใช่ค่ะ
เผ็ดน้อย
เอาซะหน่อย
อันนี้ต้องชดเชยไป
เอาอะไร
นี่ต้องชดเชยไปใช่ไหม
ไม่ได้กลัวลืมอะไรนะกลัวลืมอันนี้
ฉันเขียนให้เดี๋ยวกันเอานี้เอาแซลมอนกับอะไร
แซลมอนกับหอยแครง
แถมแล้วนะ ชดใช้
หอย
ชดใช้ค่าเสียหาย
ไม่สามารถมาทวงฉันได้แล้วนะ
ไม่ใช่ไม่รู้สึกนะมีความรู้สึกว่าน่าจะใช่เพราะวันนั้นพี่หนึ่งยังบอก
ปลาร้าเอา แค่สองอย่าง
ฉันลืมแน่ๆใช่
นี่ด้วยแหละหลายคิวด้วย วันนั้นต้องเปลี่ยนออเดอร์ก่อน
เยอะ
เออมันกุ้ง กุ้งสดเหรอกินได้เหรอ
แซลมอนด้วยนะคะ
เยอะไปไหมเนี่ย
สดนะ
เยอะมาก
อันนี้ไม่เมนูนะบอกก็ได้นะเนี่ย อ่ะนี่หน่อย
นี่เลยค่ะ
เออเราสั่ง
ไม่เพิ่งถึงหรือเปล่า
ของพี่ของพี่กิน น้อยแล้วพี่ไม่กินเบา
ครับขอบคุณครับ
เผ็ดน้อยเหมือนเดิมผลไม้รวมเปล่า
เออเออผลไม้เราก็อยากกินเนาะ
ใช่ไหม เผ็ดน้อยผลไม้รวมใช่ไหมเหมือนเดิมใช่ไหม
จำแม่นเลยไหมคะ
เขากินเราอยู่เมื่อก่อนแซลมอนผลไม้รวมไงมาจากหัวหิน
ไม่ใช่ใส่ผลไม้รวมแต่ใส่ไอ้อะไรอะข้าวโพด
ใส่อะไรนะข้าวโพดอืมนั่นแหละ นี่เลยค่ะน้องเร็ว เขียนเล่นสิ มาเขียนอักขระอะไรอ่ะลูกวัดค่ะ
อักขระอีกแล้วอักขระอีกแล้ว
เออ
จะรอนานแล้วนะคนจะเอาคิวไป
เออเล่นของให้แม่ซะแล้ว วาดรูปลายหลัง จ้าแป๊บนึงยังไม่ได้เลยพี่หนึ่งกำลังไล่คิวอยู่ลูก เอาแป๊บนึง
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันสุดท้ายปลาร้าได้ เผ็ดปกติเผ็ดแบบ
ได้ผลไม้รวม
หนึ่งสองสามสี่ชุดลูก
ผลไม้รวม
กับไข่ปลาใช่ไหมแซลมอนยำแซ่บ
ใช่จ้ะ
เออกลับบ้านแยก
หนูลืมเขียนด้วย
น้อง เดี๋ยวเอากระปุกใหญ่ไปอยู่ด้วยกันเลยแล้วก็นอกนั้นเป็นกระปุกเล็กหมดเลยเนาะ สองกระปุกนี่หนึ่งก็จะแยกเป็นสองถุงให้
อะไรคิวรันไปที่อื่น
ก็ทำชุดใหญ่อยู่แล้วทีนี้ก็เหลือเล็ก
ข้าวคั่วฉุนมาก
เผ็ดกลางเหมือนเดิมนะคะ
ใช่
ๆเอาแบบวันนั้น
ตัวไหน
แบบมาก
ไม่
แซ่บไม่ไหว
วันนั้นก็กินได้นะ
วันนั้นอร่อย
เพิ่มอีกหน่อยไหมเพิ่มหน่อยไหม
อีกหน่อยก็ได้ค่ะ
อีกหน่อยค่ะ
เอาเหมือนวันนั้นนะเนาะเขาบอก
พอพอมันเป็นอย่างเงี้ยมันแซ่บมันอร่อย
มันเข้า
มันก็ต้องแซ่บใหม่
ส่วนยำมันกินหลายคนเราก็ต้องเราต้องเอารสกลางๆไว้
อืม
ตัวที่สังคมรับได้
ใช่
<laughs> ฉุนไหมฉุนข้าวคั่วข้าวคอเลย
หอมข้าวคั่ว
เนี่ยจะขับรถไปกินไปด้วย
โอ้โห
อ๋อ
หอมข้าวคั่วมาก เฮ้ยขอเฮ้ยขอขอได้ไหม โอเคแล้ว
ไม่ต้องใส่หรอกเอามาเอามาให้หมดแล้วเดี๋ยวก็เอามา
วันนี้แม่ค้าขี้เกียจแหละ เผ็ดไหมคะ
เผ็ดกลางค่ะ ปลาร้าไหมคะ
ครับ
ปลาร้าด้วยนะคะ
ปลาร้าด้วย
ปลาร้าด้วย
ใช่ค่ะหนูเขียนนะ
โอเค
เกือบไปแล้ว
นี่แหละเป็นเมนูไม่ใช่เกือบไปแล้วเป็นเมนูที่ยำแซ่บปลาแหลกไง
อ๋อ
เพราะพี่หนึ่งจะใส่ข้าวคั่วแต่ไม่ได้ใส่ปลาร้า หนูทานเปรี้ยวหวานหรือเปรี้ยวเค็มคะ
เปรี้ยวเค็มค่ะ
เอารสชาติปลาร้าหรือตำไทยปลาร้านะ
ปลาร้าปลาร้า
คุณทานได้ไหมคะก็ทำได้แหละ <laughs> ขอให้ลูกค้าทานได้น้องแกะข้างล่างนะลูกอยู่ในกล่องฟ้า ช้อนกับส้อมลูก เอาเลย
โอ้ขอบคุณ อร่อยแล้วค่ะ
ได้นะโอเคมาทิ้งเลย
อื้อหือ
สองร้อยห้าสิบกลับมากับน้องฝั่งนี้เลยลูกมา น้องเดี๋ยวไป อันนี้เคี้ยวได้หมดเลยนะ
จริงเหรอคะ
มันเป็นกระดองนิ่มค่ะปูปูเขาเรียกปูลอกคราบเออ
ปูลอกข้าวมาแหละ
ถ้ามีเยอะๆหนึ่งจะไปทอดกระเทียมพริกไทยค่ะอร่อย
ใช่ใช่ ปูนิ่มทอดกระเทียมอร่อยมาก
ใช่ บางคนไม่รู้นึกว่าปูไม่สด แต่ปูนิ่มนะปูลอกคราบนะครับ
แข็งตัวนิ่มตัว
ได้ค่ะ
<laughs> เพราะมันมีตัวเดียวถ้ามีสองตัวก็จะให้สองตัวแหละ
แต่หายากนะ หายากนะ
หายาก พอไปทอดกระเทียมพริกไทยนะแต่ราคาถูกๆนะปูนิ่มราคาโดดเลย แพงเลยล่ะ คนไม่คนกินไม่คนไม่เคยทานก็ว่าปูไม่สดอะไรเงี้ย ปลาร้าไหมคะ
ปลาร้าค่ะ
ปลาร้าด้วยค่ะ
มาหาเจไม่กินปลาร้าไม่ได้
<laughs>
เดือนต้องบอกกี่เดือนครั้งนะ
เดือนละครั้งเองใช่
ปลาร้าเปรี้ยวเค็มเนาะ
โตแล้วว่า กล้ายังกินพริกแต่เมื่อกี้กล้าทำพริกส่งน้อง พริกยังไม่ต้องโชว์พาวแม่หรอกโชว์พาวเรื่องผัก โอ้ต้นหอม
อืมน่ากิน นี่เลยอ่ะร้อยห้าสิบลูกของที่ ปิดฝาแล้วหนูให้ช้อนด้วย กี่ช้อนบอกตัวเล็กเลย แซลมอนแยกน้ำนะลูก ปลาร้าแค่มาของหนู แซลมอนนะ ปลาร้าแซลมอนอย่างเดียวแล้วก็